มาค่ะ พวงมาลัยวันแม่ค่ะ ร้อยเองขายเองค่ะ อันนี้เป็นดอกพุดนะคะ อันนี้เป็นมะลิค่ะ ตอนร้อยไม่ได้ถ่ายนะคะ ไม่มีเวลาค่ะ รีบมากเลย อันนี้เป็นดอกมะลิ อันนี้เป็นดอกมะลิ อันนี้เป็นดอกพุดค่ะ มีหลายราคามากเลยค่ะ มาวางขายอยู่ที่ตลาดค่ะ ที่ตลาดประทายค่ะ โคราชบ้านเองค่ะ โคราชบ้านเอง งามทั้งนั้นเลยค่ะ ตอนร้อยไม่ได้ถ่ายให้ดู วันนี้วันที่ 11 ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยววันที่ 12 ก็ออกมาขายอีก พวงมาลัยวันแม่ค่ะ นี่พวงใหญ่มาก มีหลายราคาค่ะ